กลับมาแล้วนะคะ กลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการ Dr. Slim by Dr. พงศธรค่ะ ช่วงนี้ยังคงอยู่กับอูนะคะ และคุณหมอดรพงศธรนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมนะอย่าลืมละกันมีคำถามข้อสงสัยอะไร สามารถที่จะส่งข้อความมาถามกันได้ แล้วก็จะตอบแบบสดๆในรายการนะคะ ช่องทางของเราก็คือที่ 4642787 ค่ะ รวมถึงช่วงท้ายรายการนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดโอกาสให้คุณโทรเข้ามาสอบถามกันได้ทุกเรื่องราว ไม่ใช่เฉพาะแค่ความสวยความงามเท่านั้นนะคะ เรื่องของสุขภาพ คุณมีภาวะอะไรที่ตึงเครียดนะคะ อยากจะสอบถามคุณหมอก็โทรมาได้แบบสดๆเลยค่ะ ในช่วงสุดท้ายนั่นเองโทรมาที่ 025541774-5 นั่นเองนะคะ รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางสำหรับใครที่อยากจะ สอบถามราคาคอร์สนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคลินิกของคุณหมอ
ครับ
ว่าคุณหมอเนี่ยมีคลินิกอยู่ที่ไหน ส่วนหนึ่งเราต้องพูดถึงความปลอดภัยกันก่อน
ครับ
หลายๆคนนะคะคือในยุคปัจจุบันต้องบอกเลยว่ากระแสในเรื่องของการดูแลสุขภาพ กระแสในเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยเยอะเยอะเหลือเกิน
ครับครับ
หลายคนนะคะได้รับเอฟเฟกต์จากการรักษาจากหมอเถื่อนอะไรประมาณนี้
โอ้โหน้องอุ
อันนี้น่ากลัวมาก
น้องอุพูดเหมือนน้องอุอยู่ที่คลินิกหมอเลย
ค่ะ <laughs>
เจอทุกวันน้องอุ
ค่ะ
เมื่อวานก็มานะท่านผู้ชมมาจากเมืองชลก็ไปทำเถื่อนมา
อืม ค่ะ
เป็นร้านเสริมสวย
อืม ค่ะ
เป็นอะไรพวกนี้แล้วก็หน้าบูดหน้าเบี้ยว หน้าถล่มมาเจอทุกวันนะน้องอุเจอทุกวัน
อืม ค่ะ
บางคนก็มาปรึกษาอย่างเดียวเราก็ไม่ได้รังเกียจนะฮะ
อืม ค่ะ
ไปทำบางคนก็เพิ่งไปทำมา3 เดือนบางคนก็เพิ่งไปทำมา
อืม
ปีหนึ่ง2 ปี3 ปีนะฮะของหมอเนี่ยด้วยตัวหมอเองเนี่ยหมอเป็นนายแพทย์
ค่ะ ค่ะ
หมอเป็นนายแพทย์แล้วหมอ เรียนทางด้านความงาม
อืม
ไปเรียนทางด้านความงามไปเรียนทางด้านชะลอวัยเดี๋ยวดูวุฒิบัตรหน่อยไหม
ได้ค่ะเพื่อสร้างความมั่นใจนะคะสำหรับสมาชิกขาประจำก็น่าจะทราบอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับสมาชิกใหม่ๆหนึ่งคุณจะได้รู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะเอาล่ะเดี๋ยวก็จะมีใบวุฒิบัตรอะไรต่างๆของคุณหมอให้ดูได้ชมกันนะคะเพื่อความมั่นใจนั่นเองเพราะว่าส่วนหนึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนมักจะพลาดนะคะไปเจอกับหมอที่ไม่ใช่หมอจริงหมอเถื่อนพูดง่ายๆเลยนะคะจุดหนึ่งคุณต้องเลือกก่อนว่าเป็นคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญและความชำนาญเพื่ออะไร
เราไม่ได้บอกตรงนี้ นะฮะ อืม
1 เพื่อความมั่นใจ 2 ก็คือเพื่อที่จะลดภาวะเสี่ยงนั่นเองเพราะว่าเรื่องของความสวยความงามเรื่องของสุขภาพเสี่ยงไม่ได้จริงๆนะคะเอาล่ะแต่ว่าแน่นอนนะคะสำหรับในวันนี้ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่เคยติดตามรายการแล้วก็อยากจะทราบคอร์สรายละเอียดการรักษานะคะเดี๋ยวเราจะให้เบอร์ของคลินิกคุณหมอเอาไว้นะคะยังไงก็สามารถโทรไปสอบถามกับผู้ช่วยของคุณหมอกันได้สถานที่ตั้งอยู่ที่ไหนรายละเอียดต่างๆถ้าอยากจะปรึกษาโดยส่วนตัวจะโทรไปที่ไหนนะคะเดี๋ยวเราจะมีเบอร์ปรากฏให้ตรงหน้าจอเป็นคลินิกของนายแพทย์พงศธรของคุณหมอนั่นเองนะคะเอาล่ะในตอนนี้
นะ คอมแฮง <laughs> คอมแฮง
คอมแฮง
<laughs> คอมแฮงนะภาพไม่ออก
ไม่เป็นไรแต่ว่าระหว่างนี้บอกช่องทางกันก่อนแล้วกันนะคะโทรไปสอบถามกันได้ค่ะปรึกษาปัญหากันได้บอกแล้วว่าไม่รักษาไม่เป็นไร
นะฮะ ครับ
คือสอบถามกันก่อนนะคะก็โทรไปที่ 141619 นะคะ แล้วก็ 0881155442 3 อีกหนึ่งช่องทางค่ะ ฝากคำถามกันไว้ได้ค่ะที่ www.facebook.com/drpongsatorn นั่นเองนะคะเอาล่ะบอกว่าชอบรายการนี้มากค่ะ มีตังอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ยังไงก็ส่งข้อความมาแล้วกันเดี๋ยวเป็นคำถามจะถามคุณหมอให้เมื่อไหร่จะไปฝังเข็มลดหน้าท้องคะ เมื่อไหร่จะมีจริงๆก่อนหน้านี้เราเคยมีการฝังเข็มลดหน้าท้องในรายการแล้วด้วยนะคะ
ลดหน้าท้องใช่ใช่ครับ
ยังไงก็เรื่องของราคาเรื่องของรายละเอียดโทรสอบถามกันได้
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะนิดนึงก่อนแล้วกันพูดถึงเรื่องของโรคอ้วนแล้วนี่นะคะ หลายคนน่าจะมีไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายหนึ่งนอกจากมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้ว ส่วนที่2คือผู้หญิงจะไม่ค่อยมั่นใจ
ครับ
นะคะ ทีนี้เราจะพูดกันนิดนึงว่าถ้าผู้หญิงมีปัญหาเกี่ยวกับไขมันสะสมตรงขาอย่างนี้ขาใหญ่นะคะ
ครับ
จะมีวิธีการรักษาโดยการฝังเข็มยังไงคะคุณหมอ
อา ก็ทำได้หลายทางอะนะครับทำได้หลายทางอาจจะเป็นฝังเข็มวิธีดั้งเดิมก็ได้
ค่ะ อืม
วิธีดั้งเดิมก็คือเอาเข็มเนี่ยมาปักตามจุดนะครับ
อืม
จุดที่เราเปี้ยนเจิ้งตามหุ่นตามเนี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปักตามจุดนะครับแล้วทีนี้พัฒนามาเป็นเข็มน้ำนะเข็มน้ำจะได้ผลดีกว่า เร็วกว่าเยอะเลย
อืม ค่ะ
นะครับเร็วกว่าเยอะเลย
ค่ะ
ทีนี้หมอมีคลิปดูไหม ดู
อ๋อ มีคลิป
วิธีทำเข็มน้ำนะฮะ
ดูวิธีก่อน คือจริงๆแล้วโดยส่วนใหญ่คนที่ขาใหญ่เนี่ยทำไมสาเหตุมันมาจากอะไรเหรอคะ
วิธีทำเข็มน้ำ อาจจะเป็นหนึ่งฮะ จีโนไทป์ของเขาอะฮะที่เราพูดไปก็คือคุณพ่อคุณแม่เรา
ค่ะ อืม อืม
คุณพ่อคุณแม่เราหรือว่าตอนเด็กๆอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายที่ถูกต้องนะฮะมันก็เลยเตี้ยแล้วก็ตัน
ค่ะ อืม
ขาโคนขามันก็จะใหญ่และบานออกมานะอาหารการกินก็เกี่ยว
อืม ค่ะ
นะครับการนั่งนานๆก็เกี่ยว
เดินเยอะๆเหรอคะ
ถ้าเดินเยอะๆเป็นกล้ามเนื้อน้องอูเป็นกล้ามเนื้อก็ไปออกทางน่อง
อ๋อ แต่ว่าบางคนเนี่ยอย่างหนึ่งคือมันจะมี2แบบ
ทางน่อง
คนขาใหญ่ในแบบที่ไขมันสะสม
ครับ
กับอีกแบบหนึ่งอูว่าค่อนข้างจะน่ากลัว โดยเฉพาะผู้หญิงก็คือกล้ามเป็นมัดๆกล้ามตรงกล้ามเนื้อขาค่ะ
อา
อย่างนี้สามารถรักษาให้หายไหมคะ
อันนี้ใช้วิธีเข็มไหมครับ
อ๋อช่วยได้
ใช้เทคนิคเข็มไหมฮะมันมีอยู่ในตำราจีนโบราณนะฮะน้องอูว่า
ค่ะ อืม
ถ้าเรา แทงเข็มไปที่จุดที่เหมาะสมนะฮะแล้วก็แทงลงไปในชั้นกล้ามเนื้อเนี่ย
ค่ะ
กล้ามเนื้อนั้นจะมีการทำงานน้อยลงได้
อ
มันเขียนในื
ม
มีคนเขียนในตำราจีนดั้งเดิมนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นแผนปัจจุบันเนี่ยเราใช้โบท็อก
ค่ะ
โบท็อกถ้าของแท้เนี่ยขาข้างหนึ่งเนี่ยหลายหมื่นต่อข้างนะฮะประมาณ2-3หมื่นต่อข้าง
ต่อข้าง
แล้วอยู่ได้แค่3เดือนเองแพงมาก แพงมากนะฮะงั้นหมอว่าฝังเข็มคุ้มกว่า
อืม ค่ะ
คุ้มกว่า
ฝังเข็มนี้ถ้าเทียบกันแล้วเมื่อกี้โบท็อกซ์3เดือนเนี่ยก็คือข้างละ
ครับ
2-3 หมื่น
ใช่ฮะ
ตีว่าประมาณ 5-6 หมื่นละกันกลมๆ 60,000นะคะ
ถูก
แต่ว่าถ้าเป็นการฝังเข็มค่าใช้จ่ายจะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่คะ
ใช่ครับ ก็ประมาณเดียวกันแต่เราไม่ต้องเสียซ้ำ
ค่ะ อ๋อ คือมันอยู่ได้ยาว
ใช่มันเป็นเนื้อเราเอง
ค่ะ
การฝังเข็มเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องความงามไม่ว่าจะเรื่องหน้าตา
ค่ะ
อย่างที่ตอนนี้ยอดนิยมของคลินิกคือฝังเข็มน้ำรักษาฝ้าหน้าเด็ก
อืม
นะฮะตรงนี้ยอดนิยมมาก มันเป็นเนื้อเราเอง มันดีถึงขนาดไหนฮะเมื่อวานท่านผู้ชมคนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
หมอจำเขาไม่ได้อะ ไม่ได้แกล้งด้วยนะหมอมาถึงนึกว่าพี่อีกคนหนึ่ง
อืม
เราก็คุยใหญ่เลย
<laughs>
พี่เป็นยังไงเขาก็งง พอเดินออกมาอ้าวไม่ใช่หน้าพี่ก็เปลี่ยนไปเยอะเยอะมากครับคือจาก
อ่า <laughs> ค่ะ
เหี่ยวๆเนี่ยมันสวยขึ้นมาเลยพี่เขาทำประมาณ4 ครั้ง
สี่ครั้งกับการฝังเข็มหน้าเด็กเข็มน้ำหน้าเด็กนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะพูดถึงเข็มน้ำเหมือนกันแต่ว่าเป็นการฝังเข็มน้ำลดต้นขาใหญ่นะคะวันนี้คุณหมอมี
4 ครั้ง เข็มน้ำ หน้าเด็กฮะใช่ครับ ครับ
VTR มาให้ดูด้วยนะคะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยละกันอย่างที่บอกเลยว่าสาเหตุหลักๆนะคะก็คือมาจาก1ในส่วนของกรรมพันธุ์ส่วนที่2ก็คือในส่วนของการกินเยอะมากจนเกินไป
ครับ
นะคะหรือว่าหลายๆคนอาจจะเหมือนกับ เดินเยอะใส่ส้นสูงเยอะอาจจะมีกล้ามเนื้อขาก็ได้
ใช่ฮะเป็นกล้ามเนื้อฮะแล้วพวกนี้มันสะสมนะฮะสะสมมาเลยเดี๋ยวดูนะดู VTR ด้วยกัน
ใช่ไหมคะ อืม ค่ะ ค่ะดูเลยค่ะ
นะฮะอันนี้นะฮะ
อืม โดยส่วนใหญ่ผู้หญิงมักจะมีปัญหาตรงจุดนี้
ตรงนี้ครับ นะอันนี้เราใช้จุดของถุงน้ำดีครับ ใช้เส้นของถุงน้ำดีนะฮะฝังเข็มน้ำเข้าไปเลย เราจะใช้อุปกรณ์การแพทย์ของแผนปัจจุบันนะฮะซึ่งมีความสะอาด นะครับมีความสะอาด กว่าวิธีดั้งเดิมมาก
ค่ะ
นะจะไม่ใช่การฉีดยาเห็นไหมฮะจะไม่ใช่การฉีดยาทั่วๆไป เราจะมีการปูการเสี้ยเข็มการดึงเข้าดึงออกนะฮะเราสังเกตว่าเราไม่หมุนเข็ม นะเราก็ต้องใช้ลมปราณของแพทย์ที่จะดันยาเข้าไป นะแล้วส่งพลังเข้าไปที่จุดตรงนั้นนะฮะ
อืม
แล้วก็อุดไม่ให้ชี่ออก
ค่ะ
นะฮะดูต่อเลยนะฮะคลิปต่อกัน
อ่า
นะฮะ
อืม
คลิปต่อกันอีกด้านหนึ่งเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นจุดของถุงน้ำดีเหมือนกัน
อันนี้คือบริเวณต้นขา
ต้นขาฮะ
ค่ะ
ต้นขาครับแล้วคนที่เป็นแบบเนี่ยคนในช่องนี้ฮะสถานีนะครับ
อืม
<laughs> ขออนุญาตเข้ามาออก
จริงๆแล้วไขมันต้นขากับเซลลูไลท์นี่มันเหมือนกันหรือต่างกันยังไงคะคุณหมอ
ต้นขาไม่ค่อยมีเซลลูไลท์คุณอุ
อันนี้เมื่อกี้คือต้นขา
ต้นขาเป็น ไขใช่ต้นขาไม่ค่อยมีเซลลูไลท์
ค่ะ
นะ
ส่วนใหญ่ที่มันใหญ่มันใหญ่จากอะไรคะ
ใหญ่จากไขมันที่เป็นแข็งๆฮะเซลลูไลท์จะอยู่ตรงนี้ฮะจะอยู่ตรงระหว่างซอกเนี่ยฮะ
อ๋อไขมันแข็งๆค่ะ
ตรงนี้เป็นอีกจุดนะฮะเราจะใช้จุดของเส้นไต นะฮะเป็นเส้นไตเดี๋ยวเราจะมาดูในแอนิเมชันกัน
อืม
นะฮะ เช็ดแล้วก็อุดไว้เห็นไหมฮะ นะเราใช้เข็มน้ำเข็มน้ำจะเร็วฮะเร็วมากฮะ นะครับเดี๋ยวดูสุดท้ายละอันนี้นะ
อ๋อ ค่ะ
นะฮะตรงนี้
ตรงนี้คือในส่วนของเซลลูไลท์
ใช่ฮะจะเป็นเซลลูไลท์ครับ
แต่เกิดด้านข้างๆ
นะ จะเป็นไขมันแข็งๆใช่ฮะ
ก็คือเป็นไขมันแข็งๆจริงๆคือ ยากใช่ไหมคะ
เซลลูไลท์น่าง่ายกว่าแต่ข้างๆจะยากกว่า
การเอาออก อ๋อ ค่ะ
นะพอเราทำเข็มน้ำพวกนี้แล้วเดี๋ยวเราจบด้วยเข็มไหม
ค่ะ
นะเราจบด้วยเข็มไหมได้
อืม
นะเห็นไหมไม่ยากเลยใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีแล้วกลับบ้านได้ นะไม่ต้องไปเสี่ยงกับดูดไขมัน
อืมแล้วค่ะ
ถ้าดูดไขมันส่วนใหญ่ ที่ลงข่าวกันเยอะๆมันไขมันมันออกไป
อืม
ที่ปอดใช่ไหมวิ่งไปที่
ค่ะ
กระแสโลหิตเราแล้วไปที่ปอดปุ๊บเนี่ยมันจะหยุดหายใจทันทีจะช่วยไม่ทันนะมัน
อ๋อ อันนั้นคือมีภาวะเสี่ยงถึงแม้ว่าแพทย์จะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเหรอคะ
ใช่ฮะ ฮะ ใช่ครับ
ก็มีโอกาสเกิดขึ้น
คือถ้ารอดนะแพทย์ต้องเฝ้าเลยแล้วเครื่องมือที่อุปกรณ์ที่เครื่องใส่ทิ้วอะใส่ท่อช่วยหายใจอะ
อ๋อ ค่ะ อืม
เหมือนที่มูลนิธิเขามีเห็นไหมต้องเฝ้าอย่างนั้นนะฮะ
อืม
แต่เราไม่รู้มันจะมาตอนไหน นะฮะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเวเซอร์คือการดูดไขมันแบบหนึ่งฮะโดยเอาเลเซอร์เข้าไปกระตุ้นตรงนั้นบอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
มันไม่คุ้ม ไม่คุ้ม
อืม
นะฮะ
ค่ะแล้วอย่างการฝังเข็มน้ำลดต้นขาแบบนี้จะต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหนถึงรู้สึกว่าเห็นผลคะ
แล้วแต่คน
อืม
นะว่าแข็งถ้าแข็งหน่อยก็ นาน
ค่ะ
นะถ้านิ่มๆเป็นเซลลูไลท์เนี่ยเร็ว
อืม
นะแต่ทีนี้หมอแนะนำว่าซื้อคอร์สที่มันมีประกันด้วย
ค่ะ
ราคาสูงหน่อยแต่คุ้มคุณซื้อครั้งเดียวคุณจบเลย
อืม
เรารับประกันนะคุณทำไปเลย10
ค่ะ
กว่าหนคุณทำไปเลยคุ้มกว่านะครับ
ค่ะ แล้วอย่างเมื่อกี้เราพูดถึงการดูดไขมันใช่ไหมคะของวิธีทั่วไปของแพทย์แผนปัจจุบันที่เขาทำกันเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่ไขมันวิ่งเข้าสู่ปอด
ครับ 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 ใช่ฮะใช่เสี่ยงมากฮะ
ได้อันนั้นคือภาวะเสี่ยง แล้วฝังเข็มเนี่ยมีภาวะเสี่ยงอะไรบ้างคะ
โอ้น้อยมากฮะ
อืม
ที่เจอบ่อยๆมันแค่เขียว
อืม
แค่มีรอยเข็มแค่นั้นเอง
ค่ะ
มันแป๊บเดียวหมอว่าวันเดียวมันก็หายแล้วมันคุ้มกว่าแล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องเดินทางมามันไม่ใช่ว่าทำหนเดียวแล้วจบเหมือนการดูดไขมันมันไม่มีนะฮะมันไม่มีถ้าทำหนเดียวแล้วจบก็คือการดูดไขมันนะแต่ก็ต้องเสี่ยงกับผลข้างเคียงต่างๆนะหมอว่าฝังเข็มมันปลอดภัยกว่าเยอะ
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ ค่ะแล้วฝังเข็มนี่ต้องใช้ฝังประมาณกี่ครั้งคะคุณหมอโดยปกติส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ
นะครับ ก็ประมาณ5ฮะ
ห้าครั้ง
5ครั้งโดยเฉลี่ยนะฮะประมาณ5ครั้งแต่ถ้าคนที่ประมาณสัก80โล100โลนี่อาจจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
เป็น 10ต้องเป็น10 ฮะแล้วก็ตอนนี้ท่านผู้ชมที่ซื้อคอร์สไว้อะ
มากกว่า อืม ค่ะ
คอร์สที่ว่ามีประกันไว้เนี่ย happy มากฮะแป๊บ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 ไปละเปลี่ยนกางเกงไซส์กางเกง
อื
happy มากไม่ต้องมากังวลกับค่าใช้จ่ายไม่ต้องมานั่งหยุ่มหยิมหยุ่มหยิมมาว่าคุ้มกว่า
ม ค่ะ อืม ค่ะทีนี้ถามเผื่อคุณผู้ชมนะคะสำหรับใครที่สนใจแล้วก็อยากที่จะใช้เหมือนกับใช้วิธีการรักษาแบบนี้
นะครับ ฝังเข็มครับ
คอร์สหนึ่งจริงๆแล้วมันคอร์สของคุณหมอนี่กี่ครั้งแล้วก็ราคาเท่าไหร่อะคะ
คอร์ส ฝังเข็มน้ำอย่างกี้เนี้ยนะฮะมันก็มี
ค่ะ
35,000 32,000 52,000 72,000อะไรเงี้ยแล้วแต่แล้วก็มีประกันก็อยู่ที่
ค่ะ
90,000 แล้วก็มีซื้อประกันอีก
อืม
20,000 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะอย่าง 32,000นี่กี่ครั้งอะคะคุณหมอ
32,000 3 ครั้ง 3 ครั้ง 50,000 ก็
สามครั้ง
5 ครั้งนะครับ
อืม
70,000 ก็ 7 ครั้งนะครับ
อ่า
แต่ว่าเป็นแต่ละครั้งเนี่ยคือเราไม่ได้มาประหยัดตัวยาไม่ได้ประหยัดอะไรนะเราให้คุณเต็มเลยแล้วอุปกรณ์เนี่ยเราใช้เราทิ้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
เราใช้คนเดียวเราทิ้งเลยแล้วก็ตัวหมอเองเป็นคนทำเองเราจะไม่ได้ให้พนักงานมาเป็นตัวแทนทำเหมือนที่อื่นไม่ได้ทำอย่างนั้นครับ
อืม ค่ะ คือทุกคนทุกคนไข้ทุกๆคนที่เดินเข้ามาในคลินิกคุณหมอ
ครับ
ก็จะต้องรักษาผ่านคุณหมอคนเดียวเท่านั้นนะคะแล้วเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของการลดต้นขาแล้วค่ะจริงๆจุดฝังเข็มนั้นมีแค่2จุดเหรอคะคุณหมอจริงๆจะฝังกี่จุดคะ
ครับ ฮะ เราใช้ คือเข็มน้ำเราไม่ใช้จุดเยอะน้องอุ
อืม
นอกจากว่าเราใช้วิธีดั้งเดิมอะใช้วิธีดั้งเดิมที่เป็นเข็มว่ามีเครื่องกระตุ้นนั้นเราอาจจะเปี้ยนเจิ้ง
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ทีนี้เราต้องดูสุขภาพการที่เราจะผอมได้มี4 factor จำได้ไหมหนึ่งเรื่องหิว
ค่ะ อืม
หิวเนี่ยเราใช้วิธีฝังเข็มย่อกระเพาะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ แต่ว่าคนที่มาหาหมอส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหานี้นะจะเป็นผู้สูงอายุซะส่วนใหญ่นะฮะสองก็คือต้องดักจับเข้าไปเราก็มียาดักจับที่ปลอดภัยมาก
อืม
ไม่ดูดซึมเข้าร่างกายเลยนะฮะ25 เม็ดก็แค่ 3,100 เอง
ค่ะ
นะไม่ดูดซึมเข้าร่างกายจะมีเบาหวานมีโรคนู้นโรคนี้กินได้หมดเพราะมันทำงานในลำไส้แล้วก็อุจจาระออกไป นะครับ
อืม
อันที่3เนี่ยคือการเอาไขมันออกไปการ burn fat ออกไป ก็คือการใช้เข็มน้ำเนี่ยดีที่สุด นะฮะแล้วถ้าคนกลัวเข็มนะมีท่านผู้ชมมาถามโทรมาถามนะกลัวเข็มไม่อยากเจ็บเราใช้พวกเลเซอร์ได้เดี๋ยววันไหนใครอยากมาเป็นแบบนะฮะ
ค่ะ
<laughs> ไปลงชื่อไว้ที่แฟนเพจหมอ
ค่ะ
อยากเป็นแบบใช้เลเซอร์เข้าจุดฝังเข็มได้ฮะ
อ่า
สลายไขมันได้เหมือนกันน้องอุ
ค่ะ
นะครับเข้าจุดฝังเข็มเนี่ยก็คือ burn fat 4 3แล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
factor ที่4คือปัญหาสุขภาพปัญหาสุขภาพคือพวกเมตาบอลิซึมของเรา
อืม
อย่างเช่น อย่างเนี้ยหมอใช้จุดไตกับจุดถุงน้ำดีถูกไหมฮะที่มันมีการขับไขมันออกทางถุงน้ำดีได้
ค่ะ
แล้วก็จุดไตเนี่ยเป็นเมตาบอลิซึมของร่างกายเห็นไหมฮะ
อืม
จะต้องมี4 factor ใหญ่ๆ
ค่ะ
เราจะไปทำอะไรง่ายๆนะฮะคือคนไข้ที่มาหาหมอเนี่ย 100% คือไปผ่านอะไรมาเยอะละทานอาหารเสริม นะออกกำลังกายก็แล้วอดอาหารก็แล้วคือไม่ลง
อืม
คือไอ้พวกนี้มันเสียละร่างกายโครงสร้างมันเสียละเราต้องใช้ฝังเข็มเนี่ยฟื้นมานะครับแล้วต้องทำเป็นคอร์สนะไม่ใช่ครั้งเดียวก็หายเดี๋ยวมาดูจุดกี้นี้ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม อ่าได้เลยค่ะ
เรามาดูจุดกี้นี้นะฮะ จุดกี้นี้ที่เราใช้กัน ดูเป็นแอนิเมชันนะฮะ นะฮะมาแล้วครับมาแล้วฮะ
อืม
นะฮะ
อ๋อจุดที่ฝังคุณหมอฝังเมื่อกี้อะใช่ไหมคะมันจะเดินตามนี้ไป
กี้เนี่ยฮะเดี๋ยว มันเดินตามนี้ฮะเดี๋ยวไปถึงจุดนั้นได้ฮะอันนี้เป็น
ค่ะ
ถุงน้ำดีนะที่ทำหน้าที่ในการขับไขมันออกจากร่างกายได้ เห็นไหมฮะ หมอถึงใช้จุดเดียวฮะมันวิ่งไปทั้งตัวฮะตั้งแต่หัวจดเท้าเลยฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะ
อืม นี่ก็คือจากที่ฝังเมื่อสักครู่นี้ที่เราให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ โอ้โห
นะฮะอันนี้เส้นที่จุดๆนี้กระแสลมปราณนะฮะกระแสลมปราณมันวิ่งไปเห็นไหมฮะวิ่งไปที่ตาด้วย อย่างฝังเข็มตาแบ๊วเนี่ยหมอก็ใช้จุดพวกนี้ฮะเพราะมันไปถึงตานะที่ว่าตาเด็กหมอก็ใช้จุดพวกนี้อยู่ในเส้นนี้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ตาแบ๊วตาเด็กเมื่อวานก็มีนะฮะท่านผู้ชมมาทำ มาจากเมืองชน นะ เห็นไหมฮะวิ่งไปจุดๆนี้คือกระแสลมปราณวิ่งเข้าไปละ เห็นไหมฮะเนี่ยเส้นเนี้ยที่เราทำกี้เนี้ยโชืว์มาแล้วเห็นไหมกี้เนี้ย
อ ม
นะวิ่งไปถึงขา นะครับอันนี้ทำหน้าที่ในการขับไขมันออกจากร่างกายให้เรา นะฮะเห็นไหมครับ
อืม
เห็นไหมหัวจดเท้าเลยเส้นเดียวเส้นเดียวหัวจดเท้าอีกอันเป็นเส้นไต
ค่ะ ค่ะ
เส้นไต
เพราะเมื่อกี้เราฝัง2จุด
ใช่
ค่ะ
อยู่ระหว่างซอกขานะฮะ เส้นไตเนี่ยไตทำหน้าที่ทางจีนเนี่ยเขาจะมองว่าเป็นเมตาบอลิซึมของร่างกายฮะเป็นการเผาผลาญไขมันฮะ
อืม
อันนี้จะวิ่งสวนขึ้นไปละมันวิ่งจากเท้าเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะเห็นไหมฮะ
ค่ะ ต่างจากจุดเมื่อสักครู่นี้จากบนลงล่าง
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะตรงเนี้ยซอกขาตรงเนี้ยเราใช้เส้นไตถ้าไตปุ๊บมันเพิ่มเมตาบอลิซึมให้เราเห็นไหมฮะ นะจุดนี้คือกระแสลมปราณนะวิ่งไปที่ไตไปเสริมไตให้เราด้วยเห็นไหม
อ
ไตปุ๊บกระเพาะปัสสาวะกี้เนี่ยฮะ
ืม
นะแล้วค่อยวิ่งขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เป็นจุดอีกทีหนึ่งเห็นไหมฮะ แล้วถ้าหน้าท้องเนี่ย ถ้าจะลดหน้าท้องใช้จุดเนี่ยฮะ จุดข้างสะดือเนี่ยฮะพวกนี้ไปเสริมไตฮะ
อืม
เราใช้เข็มน้ำได้ นะค่อยๆขึ้นไป
จริงๆแล้วเนี่ย ไขมันสะสมนอกจากต้นขาแล้วบางคนอาจจะมีในส่วนของไขมันสะสมตรงบริเวณหน้าท้องตรงต้นแขนอันนี้คือสามารถใช้วิธีการฝังเข็มได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ เข็มน้ำได้ฮะใช้เข็มน้ำครับขอให้ลงทุนกับตรงนี้นิดนึงฮะหมอว่าคุ้มฮะ
ค่ะ อืม
มันเป็นมันหายแล้วมันหายไปเลย
ค่ะ
มันหายเอาจอยังไม่เปลี่ยน <laughs> มันหายแล้วมันหายไปเลยนะ
<laughs> อ่า ค่ะ
มันไม่ได้ว่าเหมือนการนวด อะไรพวกนั้นมันไปไขมันไปหลบอยู่ที่หนึ่ง
ค่ะ
มันหายปุ๊บมันก็สลายไปเลย
อืม
ช้าแต่จริง ไอ้พวกนั้นอะไปหลบอยู่หรือบางคนเนี่ยใช้เทคนิคขับน้ำออกขับน้ำออกน้ำหนักก็ลง นะตาม
แต่ไขมันยังอยู่
ไขมันยังอยู่ฮะไขมันมันไม่มีทางฮะที่ว่าคุณทำปุ๊บคุณเดินออกจากสถานเสริมความงามปุ๊บแล้วน้ำหนักคุณลงเอวคุณลงไม่ใช่หรอก
<laughs> ค่ะ
มันต้องใช้เวลาในการเผาผลาญ
อืม
นะไอ้นั่นที่เขาให้ลงเยอะๆคือเขาใช้วิธีขับน้ำแค่นั้นเองไม่
อืม ค่ะ
ได้ใช้ไขมันนะไขมันจริงๆหมอว่าฝังเข็มน่าสนใจฮะแล้วทำให้ประหยัดในการใช้ยาลง
ค่ะ
นะใช้ยาลดความอ้วนใช้ยาอะไรพวกนี้ประหยัดไปเยอะเลย
ค่ะเมื่อกี้เขาบอกว่ามีติ่งหลายๆติ่งที่บริเวณต้นคอตรงคอนะคะตัวนี้สามารถที่จะฝังเข็มช่วยได้ไหมคะคุณหมอ
นะครับ อ๋อ ครับ คือภาษาแพทย์เรียกว่า skin tag
ค่ะ
skin tag เนี่ยนะฮะถ้าอย่างน้องสมมติอายุประมาณน้องอู้เนี่ยถ้ามีมาเนี่ยหมอว่าทายาไว้ ยาตลับหนึ่งไม่เท่าไหร่เองอย่างใช้ในเซตยาหน้าหวานก็ช่วย
ค่ะ
นะในเซตยาหน้าหวานยากินหน้าหวานก็ช่วยป้องกันพวกนี้
อ๋อ
สังเกตว่าหมอทำรายการมาหมอเน้นป้องกันหมดเลย
ค่ะ
หมอจะพูดตรงนี้ก่อนว่าป้องกันสำคัญที่สุดอย่าให้มันเกิดนะ
อืม
พวกนี้มันเกิดจากที่เราชราภาพ
ค่ะ
ผิวหรือว่าอายุเราโครงสร้างร่างกายเราชราภาพและติ่งมันจะมานะสองคือกรรมพันธุ์
อืม ค่ะ
นะครับชราภาพคือไม่ได้ดูแลอาจจะโดนแดดเยอะไม่ได้ถนอมตัวเองไม่ได้ดูแลตัวเองนะฮะ
อืม
ในชุดหน้าหวานจะมียาพวกนี้ช่วยด้วยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ 3,300 ชุดเล็ก
ค่ะ
3,300 ชุดใหญ่7ประมาณ 7,200 นะมีโฟมมีกันแดดอะไรพวกนี้ด้วย
อืม ค่ะ
ทำพวกนี้มันได้ด้วยเห็นไหมน้องอุนอกจากหน้าเราหวานปุ๊บไอ้ติ่งเนื้อไม่ค่อยเกิดทีนี้ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะฝังเข็มไม่ช่วย
อ๋อ ค่ะ ค่ะแล้วต้องทำยังไงคะอย่างนี้
เลเซอร์ครับ
อ๋อต้องเลเซอร์อย่างเดียวอืม
เลเซอร์อย่างเดียวฮะเอามันออกแล้วก็ทายาตาม
ค่ะ และที่คลินิกคุณหมออย่างนี้มีเลเซอร์ด้วย
นะ มีใช้ตัว soft เลเซอร์ฮะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็มีทายาชาแล้วทำไปทีละจุดทำไปทีละจุดแล้วก็ถ้าเยอะๆเดี๋ยวเราคิดราคาเหมาให้
ค่ะ อืม
ไม่แพงแล้วหมอทำเองเหมือนเดิม
นะคะ ยังไงก็ลองสอบถามดูแล้วกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของคำถามอื่นๆนะคะยังไงก็สามารถส่งมาได้ที่ 4642787 เมื่อกี้พูดถึงเรียวขาละ
ครับ
อูเชื่อว่าน่าจะเป็นปัญหาของหลายๆคนนอกจากมีไขมันสะสมตรงบริเวณต้นขาหลายคนน่าจะมีพวกเส้นเลือดขอดอะค่ะโดย้เฉพาะสุภาพสตรีที่ใส่รองเท้าส้นสูงเยอะๆอูเองก็เริ่มจะมาแล้วเหมือนกันแล้วอูเชื่อว่าบางคนอาจจะด้วยน้ำหนักตัวเยอะอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้สามารถฝังเข็มรักษาได้ไหมคะ
โอ ครับใช่ฮะ น้องอู้ เหมือนอยู่ที่คลินิกหมอเลยนะเนี่ย เหมือนเห็นคนไข้อะไรนะ
<laughs> ค่ะ
จริงๆนะเยอะนะโดยเฉพาะตอนที่หมอมา on air ใหม่ๆช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของคนไข้หลายหลายท่านเลยนะ
ค่ะ
เราใช้วิชาเข็มโลหิตชื่อน่ากลัวนิดนึง
เข็มโลหิต
เข็มโลหิตฮะ
ค่ะยังไงคะ
เข็มโลหิตก็ทำ10 ครั้งฮะ
อืม
ก็เราจะต้องมีการเปี้ยนเจิ้งด้วยจะใช้เทคนิค ฝังเข็มดั้งเดิม
ค่ะ
ฝังเข็มดั้งเดิมร่วมกับวิชาเข็มน้ำเข้าไปนะเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวมาเสนอหรือว่ามีท่านผู้ชม
อืม
<laughs> อยากจะมาเป็นแบบเชิญนะฮะ
ค่ะ
นะใช้วิชาเข็มโลหิตนะฮะจะดูโหดนิดนึง มีเลือดกระจายบ้างนะ
มีเลือดกระจายด้วยเหรอคะ
มีด้วยฮะ
ค่ะ
แต่ดีฮะเพราะว่าแผนปัจจุบันยังไงรู้ไหม
อ๋อ
แผนปัจจุบันเขาเหมือนท่อน้ำอ่ะท่อน้ำที่เราอุดตันเนี่ย
ค่ะ
แล้วเขาก็เอาซีเมนต์มาอุดแค่นั้นเอง
อืม
นี่คือแผนปัจจุบันหรือว่าเขาตัดที่มันมีปัญหาแล้วก็มาต่อกันใหม่เท่านั้นเองแต่แผนจีนเนี่ยเขาเข้าไปแก้จากข้างในส่วนใหญ่มีภาวะเลือดพร่อง
อืม ค่ะ
มีภาวะเลือดพร่องนะฮะ ที่เราจะต้องไปแก้
อืม
เข้าไปแก้ภาวะเลือดพร่องให้ได้งั้นเราต้องไอ้ ส้นสูงเนี่ยเราเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมฮะเราต้องพักเท้าอะไรเนี่ยทุกคนทราบกันอยู่แล้ว
ใช่ ค่ะ
ครับอย่างน้องอู้เท่าไหร่อายุ20กว่า เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งอ่ะ45เนี่ยมันมากขึ้น
อ๋อมันจะมากขึ้นกว่านี้อีก
มันมากขึ้นใช่
ใช่โอเคยเห็นบางคนอาจจะด้วยน้ำหนักตัวเยอะ
ฮะ ใช่ฮะ
นะคะหรือว่าใส่ส้นสูงมาต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน
ก็ยิ่งไปกันใหญ่ ใช่ครับ
บางคนจากเส้นเล็กๆกลายเป็นเส้นขอดออกมาปูดออกมาเลยก็มี
นั่น ฮะเป็นหนอนตัวหนอนนะ
นะคะแต่จริงๆแล้วใช่แต่จริงๆแล้วฝังเข็มเนี่ยช่วยรักษาให้หายได้
ครับ ได้ครับ
ขาดเลยใช่ไหมคะ
ได้ครับ ขาดครับเพราะว่าเป็นรักษาจากข้างใน
อ๋อ ค่ะ
แล้วอย่าทำหนเดียวนะฮะทำเป็นคอร์สนะ
อื
<laughs> ต้องทำเป็นคอร์สนะฮะ
ม ค่ะ
นะผู้หญิงกับขานี่สวยนะ
ใช
นะมีเสน่ห์นะ
่ ค่ะ
หมอยังชอบเลย คือเดี๋ยวหมอต้องบอกนิดนึงท่านผู้ชมเกือบ 100% นะ คิดว่าหมอ เป็น เกย์
ค่ะ
หมอเป็นผู้ชายนะครับ
เป็นผู้ชายต่อให้ไม่ใช่คุณหมอต่อให้เป็นผู้ชายท่านอื่นๆนะคะโดยปกติหรือไม่ใช่ผู้ชายก็ตามแต่เป็นอูเองเนี่ยสมมติเห็นผู้หญิงสักคนหนึ่งเดินมาโอ้โหขาสวยมากเราต้องมองก่อน
เป็นผู้ชายนะ ชอบฮะชอบสวยฮะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งฮะเป็นเสน่ห์มาก
แล้วเป็นเสน่ห์เป็นความมั่นใจอย่างหนึ่งของผู้หญิงแต่อูเชื่อว่าผู้หญิงหลายคนไม่มั่นใจอยากจะใส่ขาสั้นบ้าง
ครับ อืม ครับ
อยากจะใส่กระโปรงสั้นบ้างแต่ก็ไม่มั่นใจเพราะว่าพอใส่แล้วก็แบบดูไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่เพราะมีปัญหาทั้งบางคนเนี่ยก็คือกล้ามขาใหญ่
ครับ อ่า
นะคะบางคนต้นขาใหญ่บางคนมีเส้นเลือดขอด
ใช่
ตัวนี้ฝังเข็มช่วยได้หมด
ด้วยได้หมดเลยฮะเดี๋ยวนี้ทำได้หมดนะ
อ่ะแล้วอย่างต้นขาใหญ่อะคะเออนี่อันนี้น่ากลัวมาก
ฮะ ต้นขาใหญ่เราใช้เข็มน้ำฮะอย่างเงี้ย
เมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมคะ
นะใช้เข็มน้ำปุ๊บพอมันหดจริงๆ before after หมอเตรียมไว้นะแต่ว่าคอมมีปัญหานะฮะเปิดภาพนิ่งไม่ได้
ค่ะ อืม
ตรงเนี้ย นะฮะพอมันเข้ามาปุ๊บเราใช้เข็มไหมเข้าไป
ค่ะ
นะฮะอันนี้ที่เขา mark เนี่ยหมอเดาเลยเตรียมจะดูดไขมัน
อืม
<laughs> อันนี้เตรียมดูดไขมันนะเราระวังผลแทรกซ้อนตรงนั้นฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันถ้าเป็นมาปุ๊บเนี่ยมันส่วนใหญ่ตายถ้าจำได้ไหม10 กว่าปีที่แล้วอ่ะ ที่เชียงใหม่อ่ะ
อืม
คนไข้ที่เสียชีวิตชื่อน้องกุ้งฮะ
ค่ะ
ข่าวดังมาก
อ๋อใช่
นะที่แอบแม่ไปทำคลินิกใกล้บ้าน
อืม
แล้วก็เสียชีวิตแล้วก็หายไปเป็นวันๆเอ๊ะไปอยู่ที่ไหนไปอยู่คลินิกแถวแถวบ้าน นะฮะ
อืม
คือหมอคนนี้เป็นหมอหูคอจมูก
ค่ะ
แล้วเขาก็อาจจะไปครูพักรักจำจากการดูดไขมันจากหมอท่านอื่นมาแล้วก็มาแอบทำตอนนี้หมอคนนี้ยังอยู่ในคุกอยู่เลยฮะ
ค่ะ อืม
<laughs> นะครับระวังฮะเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
อืม น่ากลัว นะคะเอาล่ะแต่ว่าเนี่ยแหละนะคะก็เป็นวิธีการลดไขมันที่ต้นขานะคะรวมถึงใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อขาจริงๆที่เกาหลีอันนี้น่ากลัวมาก
ครับ ครับ เป็นไงฮะ
วิธีการคือเขาใช้ อะไรกระแสะทิ่ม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 เข้าไป
นั่น คือดูดไขมันฮะน้องโอ
อ๋ออันนั้นน่ากลัวจัง
นั่นคือดูดไขมันฮะเขาจะเป็นท่อฮะใหญ่ใหญ่กว่าปากกานี่อีกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็กระทุ้งแล้วก็ฉีดยาชาเนี่ยเขา mark ไว้คือเขาจะฉีดยาชา
อืม ค่ะ
คืออีกอย่างหนึ่งที่หมอต้องเตือนนะยาชานี่ก็แพ้เยอะนะ
ค่ะ
แพ้แล้วมีโอกาสเสียชีวิต ทันทีเหมือนกันต้องระวังนะฮะเขาก็ฉีดยาชาไปตามผิวอะแล้วเขาก็เอาท่อเนี่ยแทงแทงแทง
อืม ค่ะ อ๋อ
นี่เวลาท่อมันแทงเนี่ยเป็นการเขาเรียกเหมือนผิวเราเนี่ยได้รับอุบัติเหตุไง
ค่ะ
แล้วภาษาแพทย์เขาใช้คำว่า fat droplet คือไขมันที่มันเป็นอนูที่ฝอยมากเล็กมากเนี่ย มันลอดเข้าไป ผ่านไปเข้าไปในเส้นเลือดเราอะ
อืม
แล้วมันก็วิ่งเข้าไปอยู่ในกระแสโลหิตเรา
ค่ะ
แล้วพอไปอุดที่ปอด คือท่อปอดเนี่ยมันเล็กกว่าไอ้ไขมันนี่
อืม
นะมีอยู่3ภาวะที่เกิดภาวะนี้ได้นะก็คือ 1ดูดไขมัน
ค่ะ
2กระดูกหักเวลารถชนรถคว่ำเห็นไหม
ค่ะ
สังเกตเลือดคนไข้อะจะมีมันๆออกมาไอ้ตัวนี้แหละฮะเวลาอุบัติเหตุนะ
อืม ค่ะ
คือมันอยู่ในไขกระดูกเราอีกอันหนึ่งก็คือคลอดลูก
อืม
คลอดลูกอยู่ในน้ำค่ำที่สังเกตที่มีข่าวบ่อยๆเกิดจากไอ้น้ำค่ำเนี่ยแล้วมันมีไขมันอยู่ในนั้นอะ
ค่ะ
หลุดเข้าไปในกระแสโลหิตเรา
ค่ะ
แล้วไปอุดที่ปอดนะฮะ
อ๋อ
ขนาดอยู่ในโรงพยาบาลยังเสียชีวิตเลยเห็นไหม
ค่ะ
นะมีพยาบาลเฝ้ายังเสียชีวิตเลยหมอว่า
อ๋อ
ดูดไขมันไม่น่าเสี่ยง
ค่ะ
ไม่น่าเสี่ยงครับ
อ่ะเอาล่ะเราก็บอกเคล็ดลับกันไปแล้วนะคะว่าวิธีการรักษาถ้าคุณอยากจะแบบปลอดภัย 100%นะคะก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมกันได้เราก็บอกแนะนำกันไปแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วฝังเข็มช่วยได้นะคะแต่ว่าในช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะพร้อมกับสามารถที่จะโทรมาสอบถามข้อมูลต่างๆในรายการโดยตรงกับคุณหมอไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องของการลดความอ้วนเท่านั้นนะคะความงามตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้ารวมถึงสิ่งที่สำคัญเลยก็คือวันนี้เนี่ยนะคะเราจะบอกเลยว่าคุณผู้ชมส่งข้อความมาเดี๋ยวเราก็จะทยอยตอบให้นะคะตาม
ครับ ครับ ครับ
SMS ที่คุณส่งมาเพราะฉะนั้นย้ำกันหน่อยละกัน 464 2787 พักกันสักครู่ค่ะแล้วช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกัน